เนาะ
ไม่ไอ้ป้าซอขายกับข้าวก็เพิ่งมาตอน
ไม่รู้
หลังๆนี่เอ้งเออ
โอ มาหลังๆตอนเขามาหาลุงตอนนั้นน่ะ
ใช่
คือชาวบ้านให้การความเป็นจริงโดนหมด FC นะครับ
แล้ว ตั้ม รู้ไหมมันมาจากไหน
บ้านให้การจริง
ผมไม่รู้เขาแต่งเรื่องขึ้นมาเองเขาทำมาเพื่อหาเงิน
แป้งเล่นหมดนะครับ ท่าน
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ FC จ๋าเมื่อวานโคตรใจดีใจ
เออ
เขาทำมาเพื่อ
แม่กลัวไหม
ใช่ค่ะคุณบุญเสริมแอดหอมนะคะ
หาเงิน ไอ้บัตรหูจักอยู่บอกคอยก็งงอยู่
คุณบุญเสริมทำไมไม่มาช่องแอดหอมสู้ๆกำลังใจ
นี่แม่อ่ะ
แม่
นะคะ
เขาอยากให้พูดยังไงอ่ะ
งงเรื่องโซโซเซเซมาได้ยังไงเนาะ
ไม่รู้ตามบทที่เขียนหรือเปล่า ดีใจค่ะไม่ต้อง
อ่า
ภาคกลางกับป้าดอง
ห่วงนะคะพี่ FC นะคะ
อ๋อ
เรื่องนิทาน
พี่ ไปแอบหลับอยู่เด้อ
เป็นนิทาน
ฮะ
อาจารย์
นิทานเสือคาบเจ็ดกับ
นะคะ ลุงป้านะ
ยายเจ็ดคืนก็เป็นนิทานอีก
เป็นคนบริ
เป็นนิทาน
ไม่ทำมันเป็น
ฟังชัดๆ
อีก
ความจริง
เนาะฟังชัดๆนะคะ
ไม่มันเป็นไม่ได้ความนิทานคือนิทาน
ขอ4,000 ไลค์เร็ว
ความจริงก็คือความจริงครับ
ขอบคุณนะคะคุณย่าที่เป็นห่วง
เราก็พูดมากก็ได้อยู่ในบ้านเรารู้อยู่แล้วแต่เราไม่อยากจะพูดมาก
เนาะ เรารู้อยู่แล้วแต่คนข้างนอกรู้มากกว่าเราอีก
ต้อง
บางทีเราก็ไม่อยากจะพูดมากเราให้การในศาลอย่างเดียวเนาะ
จบ
แต่คนในนอกพื้นที่เนี่ยโอ้เก่งกว่าเราอีกรู้มากกว่า
รู้มากใช่ไหม
สวัสดีค่ะคุณลุงเพชร
เราอีก
รู้มากรู้ดีรู้เยอะ
Channel ขอบคุณลุงเพชรนะคะ
รู้ทุกอย่าง
ค่ะสวัสดีพี่หอมนะคะทำงาน
ก็อยากถามมันอยู่ขนาดบัตรเอ้ยอยากว่าโอ้ยกกดูกกแดงอยู่หมองใดเด้
ค่ะโทรศัพท์ไม่ได้จ้าจ้าอ๋อเหรอคะอ๋อพี่สาวเข้าใจแล้วนะคะ
ไม่รู้
ค่ะไปช่องคุณเพชรลุงเพชรด้วยนะคะเรามาฟัง
บ่รู้จักอีก
เราก็อยู่หลายคนที่ครับอยู่ที่หน้าศาลครับ
กันนะคะ ฟัง
แล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกัน
ฟังจากคน
มันสร้าง
ในทุกท่าน
กกอก
ขึ้นมาโซโซเซเซเขาว่า
2,700 กว่าท่านนะครับ ขอสัก4,000 ไลค์ครับก็จะลงไลฟ์ฟรีนะ
เนาะเราก็งงเลยบัตรเอ้ยผมนะ
เพราะว่าจะไลฟ์มาครบชั่วโมงแล้วนะครับ
ขอบคุณ 18ท่านค่ะ
เราก็ว่าซ้อมาแต่ใส่
ทุกท่าน
มาแต่สายอีกเนาะก็ได้ฟังโอ้ยบ้าไปแล้วว่าสูนี่เนาะว่า
นายโซนายโซ ผู้ใดเป็นคนเริ่มเอา
เอามันไผเป็นคนเริ่มต้นโซโซเซเซเนี่ยเอา
นิทานนายสอนะคะ
ที่ได้อยู่ซุมือนี่บ่
นิทานนายสอ
มันใส่หน้ากาก
อีไดมักไดเป็นผู้เริ่มยกมือขึ้น
มันคู่พยานครับเมื่อคืนก็สงสารยาแตงโมนะก็โดน
ว่าอีหมาดำเนี่ยว่าเบา
อีหมาดำบอกเป็นผู้ว่าบอกมึงบอก
เริ่ม
ไอ้แป้งดาวคารเล่นด้วยเละเลยครับเมื่อคืนนี้ครับผมเข้าไปฟังแล้วผมรับไม่ได้นะ
ตัวดีบอก มึงรู้ทุกอย่างเนาะอีเหี้ยนี้ มึงสร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหามาตลอดเลยมึง
เราต้อง save ยาแตงโมนะครับนี่ครับ กดให้2 ทีไม่ได้ไม่กด 2 ที
ตัวปลอมของแท้เลยมึงนี่เนาะ
คางเหลืองจ้ะ
ควายเนาะมึง
กดทีเดียวก็พอจ้ะ
เหลืองเหลืองแดงนี่ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้
ไม่เกี่ยวไม่เหลืองก็แดงไม่รู้
นะกด 2ทีคางเหลืองนะจ๊ะไม่กดไลค์แค่ทีเดียวนะคะ
เราความใส่ใจเราพอพี่น้องเอ้ย
อ่ะเรามากินข้าวกันดีกว่าทีครับมา
ไม่ต้องเป็นห่วง
ข้าวกันดีกว่าครับ
กินข้าวแล้วเหรอยังไม่ได้8
ครับ
ขอบคุณนะ
นาทีเลย
ไล่ลุงไล่ป้าพี่
คะขอบคุณ
บอสเมื่อคืนนี้ฟาดอะไรอ่ะ
น้องเอ้ย เมื่อเฮือนก็จ้ำแจ้วก็อิ่มคือเดียวล่ะพี่น้องเอ้ย
คือฟ้าอะไรเหรอ ฮะ
เซฟใช่ไหม
แม่นเนาะ
save อะไรแตงโมใช่ไหม
เสียยายเพราะว่ายายแกถูกไอ้แป้งเล่นเมื่อคืนเราเข้าไปดูแล้ว
อืมนะคะทำกับข้าวกัน
เรารับไม่ได้ มันเล่นเขาไปเยอะแล้วเราเห็น
หนู
เป็น
แล้วว่า
ไม่ได้ดูไอ้แป้งหนู
อะไร
สงสาร
เลยไม่รู้
ค่ะคุณเพชรนะคะ
ยายแกอ่ะคือเขาเป็น
โอ
กินข้า
คน
้
วกันยังคะเป็นห่วงจ้าจ้านะคะเป็นกำลังใจลุงเพชร
บ้าน แล้วการให้สัมภาษณ์ของเขาอ่ะเขาเคยให้สัมภาษณ์ไทยรัฐทีวีมึงจำได้ไหมไอ้แป้ง ไอ้ห่าแล้วก็การที่เขาให้ขึ้นศาลเนี่ยตอนนี้พวกมึงเนี่ยกำลังหมิ่นศาลกันอยู่รู้ตัวเปีล่า
เออ นี่สารด
โอ้มันไปข่มขู่พยานอีกเหรอให้
นะครับ ใช่
โอ้เนาะค่ะเนาะ
ห่านี่
มันเอาข้อมูลเนี่ยไปพูดเมื่อคืนนี้เละเทะไปเลยนะครับ
อ้าวเดี๋ยวมึงซวยอีก
พวกมันกำลังหมิ่นศาลกันอยู่ผมถามว่าอีป้ายานดาวอังคารมึงรู้ได้ไงเวน นะครับ ว่าคนไหนขึ้นมั่งกูอยู่หน้าศาลแอดบัตรอยู่ช่างตั้มกูยังไม่รู้ใครขึ้นเลยอีเวน
อีเวนตะไล
ทีนี้เสือกรู้
เอาไม่รู้เลย
มึงเสือกรู้อีกอีเหี้ยนี่
วันนี้ใครขึ้น
พวกเราไม่รู้กันเลยนะ
ใครเราไม่รู้
เราไม่รู้ผมก็ไม่รู้เมื่อวานนี้
แต่อีนั่น
เออ
ไม่รู้ใครขึ้นเป็นใครขึ้น
นั่งเทียนอยู่ฝรั่งเศสเสือกรู้อีเวน
คือ
เออ
อีมันนั่งในรวง
ขอบคุณเช่นกันคุณสุพร
ใช่ใช่
ธรรมดูหรือเปล่าวะ
นภาคุณไรวินจันทรา
ขอด่าแม่
คือ
นะคะขอบคุณ
เรามา
งหน่อย
คุณบุญโฮมนะคะ
นั่งเฝ้าหน้าศาลเรายังไม่รู้เลยว่าใคร
ใช่
เออ
ได้ขึ้นใครได้
มันต้องมีคนส่งมันต้องมีคนส่งข่าวให้มันแน่นอน
แล้วคำให้การของยายแตงโมพวกเราก็ไม่รู้นะ
เนาะ
ใช่
แต่ไอ้แป้งกับยานจะรู้
อ้าว
รู้มันรู้ก่อนเพื่อนเลย
แสดงว่าไงเพราะว่ามันกำลังมีสารอยู่ตอนนี้
อืม
นะครับพวกมึงนี้ชั่วจริงๆเลย
มันบอกว่ามันจะไม่ยุ่งแล้วนะไอ้แป้งตอนมันร้องไห้ไปนัดก่อน จะไม่ยุ่งเลยเงินนี่
เออ
เสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกอย่างง้นอย่างนี้ไอ้ควายไม่นานเอากลับมาอีกเหมือนเดิมมัน
หมาเลิกกินขี้ไม่ได้
โอ้ยมันบ่เซากินขี้ดอกแซ่บคือเก่าพี่น้องแห้งนัวอีก
คืออย่างนี้พี่ยายแตงโมเนี่ยเขาให้การเนี่ยผมก็มีคลิปเนี้ย
ผมไม่ได้เชื่อผมเม็ดเลยพูดแบบนี้นะ
ของไทยรัฐทีวีเมื่อประมาณช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย
มี
มึงจำได้ไหมว่าชาวหมู่บ้านเนี่ย
แอดก็ดูแอดก็ดูอยู่นะคะ
แต่อีสานเขาจะมีเครื่องกระจายเสียงของผู้ใหญ่บ้าน เพลงชาติไทยเปิดกี่โมง8 โมงใช่ไหมเพลงชาติไทยบ้านพองเปิด9 โมงเหรอ
อืม
อีชิบหายยายแตงโมเขาเห็นน้องสะดุ้งเดินตามหาน้องในเวลา8 โมงในช่วงนั้นเพลงชาติไทยกำลังขึ้นอีเวน
อืม
พวกมึงนี่แม่งรับไม่ได้ว่าน้องหาย8
โอ
โมงพวกมึงรับกัน้ไม่ได้เวน
ย อีเวนตะไลนี่
แม่งพวกมึง คืออีสานบ้านเราเนี่ยอีสานเนี่ย8 โมงเขาจะมีเปิดเพลงชาติไทย
เขาก็เปิดเหมือนเมื่อเช้านี่ผมออกจากห้องพักเขาก็เปิดแล้ว
ใช่ แล้วในเวลาที่ยายแตงโมเขาเดินเขาเห็นเนี่ย น้อง
อืมขอบคุณยายแตงโมมากเลยนะ
สะดุ้งดาวอังคารเนี่ยมันเดินตามหาน้องในเวลา8 โมงนิดๆในช่วงที่เพลงชาติไทยเพิ่งจบ
คุณป
อืม
คำให้การนี้เขาเคยให้การในไทยรัฐทีวีไปแล้ว
เออ โอ้ อืม
มึงไปฟังกันดูอีเวน
เออ
พวกมึงกลับรับไม่ได้ว่า8 โมงน้องหายน้องหายก่อนไฟดับแหมพวกมึงนี่แม่งชั่ว
เออนั่นน่ะเห็นไหมนะ
แล้วได้ยินว่า
อืมนี่นะคะคือนะคะ
กลับคำให้การ ในสำนวนแล้วเขารู้เหรอว่าในสำนวนเขาให้การ ยายแตงโมเขาให้การไว้ยังไง
นั่นน่ะมันรู้ได้ไงอ่ะ
อ่า
เออไม่
เอาแค่นี้
แล้วรู้ได้ไงว่า
ใช่ มันรู้ได้ยังไงว่า
กลับคำให้การ
ยายแตงโมขับคำให้การมึงรู้สำนวนเลยเหรอมึงรู้
อืม เออมึงรู้ข้าง
เนี่ยพวกมึงกำลังจะหมิ่นศาลกันอยู่รู้ตัวกันเปล่า
สำนวน เออ
ค่ะชอบค่ะหัวเราะนะคะชอบค่ะ
นะครับ กูพูดให้มึงคิดแค่นี้แหละว่าเพลงชาติไทยเปิดกี่โมงอีเวน
เออ
นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ต่างชาติลบเพลงชาติไทย8 โมง นะพูดแล้วขึ้น
ขึ้นวันนี้มีอะไรกิน มาแบบกล่องดำ
หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้พัดหน่อไม้
โอ้ยกล่องแสดง
ของแสลงก็มาวันนี้ครับ
นะคะ
นะ
เพราะว่า
ไอ้ใครที่ว่าลุงว่าน้องหายเวลา9 โมงพวกมึงไปนั่งกันใหม่นะ สื่อบางทีก็ไม่ได้เรื่อง ทำข่าวบิดเบือนเอาแต่ยอดคนดู พวกมึงไม่เอาตามความเป็นจริงไอ้พวกสื่อบรรลัยพวกเนี้ย นะครับ มันก็เลยทำให้ชีวิตพ่อพระเอกแม่เอกกูต้องพังอย่างนี้ไงต้อง มาตุ้งมาศาลทุกๆเดือน พวกมึงทำสื่อและจรรยาบรรณกัน
เสียค่าตังค์เสีย
นะครับไม่เอาความเป็นจริงมาลงโซเชียลเอาแต่ละครมึงคิดว่าเป็นละครเหรอน้องหายเป็นละครเหรอ ทำเป็นฉากฉากฉากโอ้โหมึงไม่ได้ถึงจิตใจคนที่ เขาโดนคดีบ้างเหรอสี่ชีวิตเหรอ นะครับที่ต้องตกมาเป็นจำเลยพวกมึงไม่คิดกันบ้างเหรอ พวกมึงเอาแต่ความมันกันลงข่าวเพื่อเรียกคนดูเรื่องไสยศาสตร์ต้นตีนอย่าง โอ
เหล็ก้ไหลอยู่ไหนบอกแล้วเจ้า
ยมึงดึงเป็นไสยศาสตร์เข้ามาไอ้แป้ง
เฮ้เหล็กไหลอยู่ไสบาทเอ้ย
เหล็กไหลก็มีบอกเอามาจากไหนอีกเหล็กไหลเนี่ยเอา
เด็กลุงเด็กไหลกันเข้ามากันอะไรดวงทวงดวงธรรมอะไรกันมากันเลอะเทอะกันแล้ว
โอ้ยมาแบ่งให้ช่างตั้มเน่เหล็กไหลมันเป็นจังไดเห็นแต่นี่แล้วเหล็กไหลนี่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 เหล็กไหลของแท้เลยนี่
นี่มันชีวิตจริง แม่ง
ไหลเป็น 104 105บุเหล็กไหลของแท้นี่นะ
ไหน
ไหน
ขาวๆนี่ได้เหล็กไหลนี่เด้เหล็กไหล
รถอยู่บ่
มันคือชีวิตจริงนะครับพวกมึงไปทำข่าวบิดเบือนทำให้
เลย รถก็คือเหล็กไหลนั่นแหละพี่น้อง
คนสองคนที่ตกเป็นจำเลยเนี่ยมึงคิดว่าเขาอยากเป็นจำเลยเหรอ มึงคิดว่าเขาอยากเป็นอย่างนี้กันเหรอพวกมึงเนี่ยนะครับ ฝากถึงไอ้บ้านสามหลังดาวอังคารด้วยพวกมึงเตรียมรับกรรมให้ดีๆนะ3 ทุ่มมึงเมากาวมึงพูดไปเลย3 ทุ่มอ่ะ ทุกคลิปของมึงอะนะทีมงานทนายเขาดูดกันหมดแล้ว มึงเขาจะเล่นคนสุดท้ายมึงจำกูไว้แป้ง มึงจำคำกูไว้นะมึงเขาจะเล่นคนสุดท้ายอีกไม่นานเรามึงอะ
ไอ้ห่าเนี่ยเขาพูดให้ผมตลอดว่าเป็กเช้าเป็กเย็นเป็กแรงโอ้ยมึงยังกินก็ห้องกูอีกควายเลยแต่ว่าความชั่วตัวเองไม่ออกมาพูด
ผมเนี่ยให้ชาวบ้านลุกขึ้นสู้ กับความจริง นะครับผมไม่ได้กลัวหรอกอยากให้ชาวบ้านพูดความจริงอยากให้ชาวบ้านลุกขึ้นสู้อย่าไปกลัว นะอย่าไปกลัวช้าง
ความจริงคือความจริงนะคะ
ที่แม่ดาวอังคารพูดว่า อย่าให้ช้างไม่พอใจนะกูก็ฝากถึงอีแม่ดาวอังคารด้วยว่า
สวัสดีพี่จันหอมสวัสดีเจ้าค่ะ
อย่าให้ทนายกูไม่พอใจนะ
<chuckles>
เดี๋ยวจะให้พ่อพระเอกกูไม่พอใจนะ พูดแค่นี้แหละ ช้างของมึงอ่ะหมายความว่านายพรานของกูนี่แหละนะครับที่กูสืบมาเนี่ย
อ๋อ
นะครับไม่ได้กลัวเด้อ นะคนเราแม่งเกิดมาตายครั้งเดียว นะครับ ฝากให้คิด
ผมตายสองครั้งแล้วตายคืน
นะครับ อ้าว
เสียงตามตายสองครั้งแล้วนะ
ตายคืน
อ๋อ
ตายสองครั้งแล้วบอก
ตายแล้วก็คืนมาได้ชีวิตที่สองมาแล้วนี่
เหรอ
นี่บอก
อ๋อ
ก็คือรับไม่ได้หรอกรับไม่ได้ครับกับพฤติกรรมชั่วๆของไอ้แป้งที่ออก
ทางดำ
แมวยังได้เก้าชีวิตนะ
มาด่ายายแตงโมรับไม่ได้อะฟังแล้วรับไม่ได้
แมวเข้าชีวิต
โอ้ยเป็นมันกินอะไรยากไอ้มาก
ไปตีครับ ไปตียักย้ายครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
1 ชั่วโมงแล้ว ขอบคุณดู 3,000 คนนะครับไปเก็บเกิบเก็บเกิบ
มาลอง
ขอบคุณมากๆค่ะ
บอสลงจะได้กระโดด
บ้าง
สวัสดีค่
บ๊ายบาย
ไปช่องอื่นมา
ะ